ค่ะ
จุดจบของของเรื่อง
ของโจ๊กเกอร์
แต่ยังไม่จบยังยังยังไม่ได้เกมอะไรนะ
อ่ะ อ่ายังไม่ได้เกมยังไม่ได้เกม
คือคือคือหมายถึงว่าจุดจบ จุดจบหมายถึงจบในเรื่องเฉยๆ
จบในเรื่องฉากที่คุณกินไอติมมาค่ะอันนั้นคือฉากจบเนาะโอเคจำได้ยังจำได้ยัง
ก็ผม อ่าจำได้แล้ว
อ่าจำได้แล้วโอเค
ก็ก็คือผมรู้สึกว่าผมผมรู้สึกดีนะที่ที่จบแบบนี้เขาได้บทเรียนอะไรบางอย่างจากเรื่องราวที่ผ่านมา
ค่ะ อืม
แล้วก็ค้นพบว่าจุดที่เขาอยู่อะมันมันมันทำให้ตัวเขามีคุณค่า
อ่า
เพราะว่าแบบเขาก็ช่วยแจ็คเปิดศูนย์การเรียนรู้
ค่ะ
แล้วก็แล้วก็มันเป็นมันเป็นเป้าหมายที่เขาค้นหามานานตั้งแต่เด็กว่าว่าการการที่ตัวเองอะมีประโยชน์ต่อผู้อื่น
อืม
โดยที่เป็นวิธีที่ถูก แต่ก่อนเขาอาจจะทำผิด แต่ว่า จิตใจเขายังยังแบบมีเป้าหมายที่ดีอยู่ แต่คราวเนี้ยมาเจอวิธีที่ถูก
อ่า อ่า
มาอยู่ในสังคมที่ถูกต้อง แล้วก็มีเป้าหมายที่ถูกต้องอะไรเงี้ยผมผมรู้สึกว่าจบได้ได้ได้ดีครับสำหรับสำหรับตัวละครนี้
อ่า เนาะและสุดท้ายก็มีแฟนที่ดีด้วยในเรื่องเออโยนให้เลย
ใช่ครับ อันอันนี้เริ่มทำงานแล้วใช่ไหมครับ อันนี้เริ่มเปิดเปิดหน้าที่ที่ถูกต้อง
<laughs> เราเริ่มเออ เออเปิดหน้าที่ได้อย่างถูกต้องต่อไปค่ะ
เข้าใจครับเข้าใจทุกอย่าง
เออคุณแจ๊คคุณแจ๊คคุณหยิ่นยังไงดีคะจุดจบของตัวละครของเราตอนท้าย
ครับผม คำว่าจุดจบมันเศร้าเหมือนกันนะ
จุดจบเออเป็นเป็นเป็น
ความหมายมันดูอ่าก็ผมว่าก็ก็ดีอีกเช่นกันครับเพราะว่า
ค่ะ
รู้สึกว่าคำว่าทำดีย่อมได้ดีมันก็เกิดขึ้นบ้างในตัวละครตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งจุดมุ่งหมายเขาที่เขาโอ้โหมีอะไรติดหลังมาโดยตลอด
อุ้ยอ่า ค่ะ
ก็สุดท้ายแล้วก็ได้เปิดโรงเรียนตามฝัน
อืม
แล้วก็มีทีมที่เขาเรียกว่าไว้เนื้อเชื่อใจกันอยู่ในทีมหลายคน
ค่ะ
แล้วก็คอยแก้ปัญหาที่ เป็นเป็นเหมือนหนึ่งหนึ่งหมอนรองแล้วกันที่ช่วยแก้ปัญหาสังคมก็เลยส่งต่อ
เออ
สิ่งดีๆให้เด็กที่แบบบางคนอะไม่ได้โอกาสอะไรเงี้ยก็เลยเป็นจุดมุ่งหมายของโรงเรียนก็เลยคิดว่าดีครับเป็นความฝันที่เขาต้องการตั้งแต่แรก
เนาะ ค่ะ อ่าถูกต้องตรงนี้
ผมว่าผมว่า work